สวัสดีครับ คลิปนี้เราก็จะมารีวิวไฟโปรเจคเตอร์ Mitsubishi Strada ครับผม ผมสั่งมาจากทาง ชลบุรีนะครับผม มาทาง ของโบ๊ทโปรเจคเตอร์ที่อยู่สวนเสือศรีราชาครับผม ก็ วันนี้เขาก็ได้ส่งสินค้ามาให้ผมแล้วครับผม อันนี้ครับเดี๋ยวเรามาดูหน้าตากันครับผม ก็จะเป็นประมาณนี้เลยใส่กับ Mitsubishi Strada ก็จะมีอะไรมาบ้างเอ่ย อันนี้เราเอาไฟออกมาก่อนครับผม อุปกรณ์ที่เขาแถมมาก็จะมีลูกยาง ลูกยางไม่ได้แถมดีครับ <laughs> มากับโคมไฟ <laughs> ยังไงดูคลิปก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ กับเอสซ่าพามึน ก็จะมีหลอด นี่ครับ หลอดไฟซีนอน แน่นอนครับผมสองหลอด เดี๋ยวเราแกะดูทีละกล่องครับผม ไม่รู้ว่าคืนนี้เราจะติดตั้งเสร็จหรือเปล่า แล้วก็มีชุด สายไฟสไลด์ อันนี้ก็น่าจะเป็นบาลาด แต่อันนี้ก็น่าจะเป็นพวงกุญแจครับผม เก็บไว้ก่อน อ่าลงไปข้างล่างก่อน หมดดัง ดูดิว่าพ่อค้าใจดีแถมอะไรไหมผมบ้างครับผม อันนี้ผมใช้ไฟค่ายชลบุรีครับผมโบ๊ทโปรเจคเตอร์ชลบุรีครับผม แล้วเดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์โทรกับเส้นทางของร้านชลบุรีได้ครับผม อ่าไม่ไม่ใช่ดิพูดผิดเว้ย ขออภัยขออภัยเดี๋ยวจะขึ้นแผนที่กับเบอร์โทรติดต่อพ่อค้า อ่า พี่โบ๊ทโปรเจคเตอร์ ให้ครับผม เดี๋ยวเราแกะดูก่อน วันนี้จะประกอบเสร็จหรือเปล่า อันนี้ไฟเก่าเรามันเริ่มอย่างแล้วก็คือ มันเบื่อ เพราะว่าเล่นระบบไฟ ของ ของรถหมดเยอะแล้ว ก็คือช่วงนี้ก็จัดจบๆเลย เพราะว่าผมก็ติดตามคลิปของพี่เขามานานแล้ว อืม ก็เลยจัดชุดโปรเจคเตอร์ลงไปเลย ราคาสนใจยังไงครับ แต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อ แต่ละไอ้นี่มันไม่เหมือนกันครับผม มันอยู่ที่งบด้วย ก็ไปสอบถาม ถ้าชุดนี้ก็คือผมสั่งมา ผมสั่งเบิกโคมใหม่เลย เดี๋ยว ไปเอาคัตเตอร์ก่อนแป๊บหนึ่ง ไหนๆทำหน้าที่แล้วก็จัดให้จบครับ ตัวนี้น่าจะเป็นเลนส์ เลนส์ สองจุดห้า นิ้วครับผม เอ อี เอส อ่า พ่อค้าเขาบอกว่าแค่นี้ก็สว่างพอแล้วครับผม แสบหู ส่องจากบ้านเราถึงดาวอังคารเลยครับผม <laughs> อ่า อยู่นี่ กล่องหนึ่งนะครับ เดี๋ยวแกะก่อน อ่ะเก็บมานี่ก่อนเรียกกล่อง อยากรอสตาร์ด้าอยากรอก็ต้องอย่างนี้แหละ ลงทุนหน่อยละกัน <laughs> แกะโอ้ งานแพ็คมาดีมากเลยครับสุดยอดเลยครับ แล้วก็มีโฟมมีอะไรยัดมาข้างใน อือหือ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  อือหืออือหือ อือหือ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  นี่ครับอันนี้อีก ฝั่งไหนเอ่ยโอ้กลับด้านกันหมดแล้ว อ่า อันนี้เป็นฝั่งซ้ายอันนี้เป็นฝั่งขวาครับผม อืม โคมใหม่ๆหล่อๆใสๆเลยครับ อืม โอ้หลอดสวยครับ เดี๋ยวเราดูอุปกรณ์ในรังนี้ก่อนมีอะไรมั่ง มีกัญชามาให้ดูสักห่อไหมอ่ะ โอเค อันนี้ก็จะเป็นน่าจะเป็นคู่มือรับประกันครับผมมีไงเงื่อนไขในการรับประกัน อ่าพี่เขาก็มีให้มาครับผม ชุดนี้รับประกันหนึ่งปีครับผม อ่ะเรายังไม่ได้กรอกนะครับผมอ๋ออันนี้อันนี้เป็นรับประกันคือโคมไฟ เราไม่ค่อยซีเรียสหรอกเรื่องโคมไฟ ซีเรียสเรื่องไฟอยากได้แบบไฟแบบสว่างสว่างดูกล่องนี้ก่อน อืม ลงไปก่อน นี่ อันนี้ก็น่าจะเป็นอ่าเขาเรียกอะไรอะ เดี๋ยว driver ไฟน่าจะเป็น driver ไฟ ที่พี่เขา มันมีอยู่ในชุดปกติอยู่แล้วครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นบาลานซ์ครับผมอ่า ครบเซต นี่ครับ บาลานซ์ซีนอน โอ้ย สิบสองโวลต์ เยอรมนีครับผมตัวนี้เป็นบาลานซ์เยอรมันครับผม อ่านไม่ออกอ่านอังกฤษไม่ค่อยเก่งเดี๋ยวดูก่อนแป๊บหนึ่ง อืม อ๋อตัวนี้เป็นบาลานซ์สี่สิบห้าวัตต์ครับผมเป็นของเยอรมันเป็นของของเยอรมันครับผม อ่าสี่สิบห้าวัตต์ก็น่าจะสว่างแล้วครับผม เดี๋ยว ผมจะขึ้นแผนที่ กับเบอร์โทรติดต่อพ่อค้าที่เขาทำไฟโปรเจคเตอร์ให้ผมครับผม นี่ได้ประมาณนี้เลยครับผม ราคาไหนก็ไปสอบถามกับพ่อค้าเขาเอาละกัน แต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อมันไม่เหมือนกันครับผม ครับก็ตอนนี้เราก็มาเข้าสู่ขบวนการ รื้อ และก็ประกอบกันครับผมครับผมตามกันไปดูเลยครับ ครับ ตอนนี้เราก็ประกอบสายเสร็จแล้ว แต่เดี๋ยวเราต่อแค่เอาไว้ test ก่อนครับผม เดี๋ยวผมจะทำการเปิดไฟครับผม ไฟอะไรขึ้นมาครับ ไป อ่านี่นะครับผม cut off ชัดเจน ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ อันนี้ข้างเดียวนะครับผม คงไม่แยงตานะครับ อ่า เป็นเลนส์บูครับผม เดี๋ยวเรามาดูทางนี้ อันนี้ผมลองต่อ ผมลองต่ำผมดูผมลองฝั่งนี้ก่อนครับผม ฝั่งนี้นะครับ กับขวาก่อน อ่า โอเคเลยครับ สวยเลยครับผม นี่ครับเซต cut off ชัดเจนครับผม เอากล้องมาดูทางนี้ แล้วเดี๋ยวผมจะทำการประกอบ โอ้สว่างมากเลย แสบตาเลย อันนี้ผมยังไม่ได้ประกอบ อย่าเพิ่งไป worry กับมันครับ เดี๋ยวเราไปดูเซต cut off ครับผม อ่า นี่ครับ นี่ครับเซต cut off ชัดเจนครับผม โอ้ สวยงามเลยครับ อ่า อันนี้แค่ข้างเดียวนะครับผม อ่า เดี๋ยวผมลงต่ำให้หน่อย สวยงามสว่างเลย แล้วเดี๋ยวเราจะทำการประกอบ อือหือ เห็น เห็น เดี๋ยวผมตั้งก่อน สุดยอดเลยครับ อ่า พอดีกล้องไม่นิ่ง เห็นเซต cut off ไหมครับ คมชัดคลิปเลยครับผม เห็น ฝั่งนู้นไหมครับ สวยงามเลยครับผม โคตรสว่างเลยอะ ถูกใจเลยอะ ขอบคุณพี่โบ๊ทโปรเจคเตอร์ครับผมที่จัดสิ่งดีๆ แล้ววันนี้ก็รีวิวให้แล้วครับผม อ่า หมา หมายังเข้ามาดูเลยครับผม หมายังเข้ามารับชมเลยว่าไฟสวยครับผม <laughs> ก็ขั้วไฟมันจะซับซ้อนนิดนึงจริงๆไม่ยากครับผม ผมก็มึนอยู่พักใหญ่ๆ เพราะเราไม่เคยต่อ นี่ นี่ เดี๋ยวผมจะยก ยกขึ้นให้ดู อ่า นี่ เดี๋ยวผมเอา ผมจะเอาดวงฝั่งซ้ายนะครับ ผมจะยกขึ้นนี่เห็นปะ เซต cut off ชัดเจนครับผม แล้วเดี๋ยวผมลองยกไฟสูงก่อน พอดีทำงานคนเดียว ไฟสูงครับผม ไฟต่ำครับผม ไฟสูงครับผมแค่ดวงเดียวนะครับ อีกดวงหนึ่งผมจะไม่ได้ประกอบ ไฟต่ำครับ โอเคครับผม เดี๋ยวผมปิดแล้วผมประกอบก่อนนะครับ สุดยอดครับ พี่โบ๊ทขอบคุณครับผมที่จัดสิ่งดีๆให้กับ Mitsubishi Strada กับ เอสซ่า พาเพลินครับผม เดี๋ยวผมขอประกอบก่อนครับ แล้วเดี๋ยวเรามา test กันอีกทีหนึ่ง ตอนนี้เดี๋ยวผมจะทำการประกอบก่อน <laughs> สวยงาม อันนี้ของเก่าครับผม ถอดออกมาแล้วครับผม อันนี้ผมเบิกโคมใหม่นะครับ เดี๋ยวขอติดตั้งก่อนครับผม ดูกันไปเพลินๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยครับผม ตาสวยเลย ตา ตาเขาสวยเลยไหม เป็นประกายเลย ฝั่งนี้ก็เป็นประกายเลย โอ้โห ตาเขามีเสน่ห์ มา เดี๋ยวผม ประกอบก่อนครับ แล้วประกอบเสร็จแล้วยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีหนึ่งครับผม ครับผมก็ตอนนี้เราได้ติดตั้งเสร็จแล้วครับผม แต่ เราไม่ได้ต่อ Daylight Daytime นะครับผม เพราะตอนนี้มันดึกแล้ว เดี๋ยวผมจะ ทดสอบไฟให้ดูครับผม เดี๋ยวผมจะถอยกล้องมาครับผม กับ Mitsubishi Strada ปี สองพันห้า ครับผม เดี๋ยวเราจะทำการเทสไฟกันก่อนครับผม เดี๋ยวผมปิด อ่า ไม่ต้องปิดก็ได้มั้ง เดี๋ยวเราดูดูกันสดๆเลย เพราะว่าตอนนี้เราก็คือมีไฟ แอล อี ดี ด้านหลังอยู่ประมาณสามหลอด เดี๋ยวเราเปิดไฟหน้าเลย รอแสงเขาก็ค่อยๆสตาร์ทนะครับ มาแล้วครับผม อีกดวงแล้วครับผม อ่า ไม่มีแสงไม่มีฟุ้งครับผม มันเป็นที่เลนส์กล้องผมครับผมเนี่ยดูมันไม่มีฟุ้งนะครับผม แสงส่องเป็นลำเส้น เดี๋ยวเรา เอากล้องไปตั้งตรงนู้นแล้วมองแสงที่มันมาทางนี้ เดี๋ยวผมจะปิดไฟทางนี้ก่อนแล้วกัน จะได้ไม่งงทีละขั้นตอน อ่า โอเค ตอนนี้ผมปิดไฟในบ้านแล้วครับผม เดี๋ยวเราจะเอากล้องไปตั้งทางนู้นครับผม เรามาดูแสงที่มาจากรถครับ อ่า อันนี้ พ่อค้า โบท โปรเจคเตอร์เขาคงจะตั้งมาให้แล้วครับผม อันนี้ผมยังไม่ได้ตั้งที่ไฟเลยนะครับผม ผมต่อเสร็จผมก็เอาลงหน้ารถเลยแล้วผมก็เปิด set cut off ชัดเจนครับผม วิ่งเป็นเส้นเลย ชัดเจนเลยครับผม แล้วเดี๋ยวผมลองยกไฟสูงให้ดูครับ ไฟสูงครับผม เป็นไงบ้างครับ อันนี้ผมตั้งใกล้ๆ เมื่อกี้ผมเอาไป test ข้างนอกแล้วมันสูงมาก อันนี้คือ คือระยะจากรถผมนี่ ถึงบ้านนี่ประมาณสิบเมตรครับผม ไม่ถึงมั้ง ประมาณ เจ็ดแปด เมตร แต่เมื่อกี้ผมลองเอาไปเปิดที่ทุ่งโคตรสว่างเลย อันนี้ไฟสูงแล้วครับ เดี๋ยวเอาไฟต่ำลง อ่ะคือตอนนี้เราลงไฟต่ำละ ก็กลับมาเท่าเดิม แต่อัตราการแยง แยงสายตาไม่มี มีน้อยครับผม เพราะว่า พ่อค้าเขาน่าจะตั้งมาให้ผมแล้วล่ะ ผมก็เลยแทบไม่ต้องปรับเลยเลย เดี๋ยวเอากล้องมาจับตรงนี้ เดี๋ยวเอากล้องออกจากขาตั้งเลยละกัน นี่ผมใช้ขาตั้งกล้องสูง เดี๋ยวเราลองสไลด์ลง อ่า น่าจะอยู่ประมาณห้าสิบ ห้าสิบเซนนี่ครับ ถึงจะมีประมาณห้าสิบเซนครับผม แสงถึงจะแบบแยงตา เดี๋ยวเราดูฝั่งซ้ายนี่ครับ ประมาณ ห้าสิบเซนครับผม อันนี้ผมยังไม่ได้ตั้งนะ แต่แสงมันชัดเจน อ่ะ ถ้ายก ถ้ายกขึ้นประมาณหกสิบเซนเลยขึ้นมาหน่อย อันนี้ อันนี้ประมาณห้าสิบ ห้าสิบ มันเห็นป่ะ มันจะฟุ้ง มันจะแสบตา เรายกขึ้นมาหน่อย ปุ๊บ มันไม่ มันไม่มีอาการแยงตาเลยครับผม กับไฟโปรเจคเตอร์ สวยงามเลยครับ อืม เดี๋ยวนี่ เนี่ยใส่ cut off ชัดเจนเลยครับ cut off cut out cut อะไรก็ไม่รู้ แต่ไฟสวย บอกเลยว่าร้านชลบุรี แนะนำเลยครับ โบ๊ทโปรเจคเตอร์ครับผม ราคาไปสอบถามพี่ท่านเอาเองละกันครับผม เป็นไฟสู้ฝนแน่นอน มันขาวอมเหลือง ขาวอมเหลือง แต่ก็ไม่ได้แบบขาวแบบฟิบแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่าถ้ามันขาวแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เวลาเราวิ่งหน้าฝนมันก็จะลำบากครับผม ดูความบานของแสง ชัดเจน นี่เรามาดูฝั่งฝามั่งครับ อ่ะ เซตคัตออฟตัดชัดเจนมากเลย สวยงามเลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมเปิดไฟก่อน เปิดไฟโกดัง มืดตึ๊บเลย เดี๋ยวตั้งกล้องไว้ก่อน เปิดไฟโกดังแป๊บหนึ่ง แล้วเดี๋ยว พรุ่งนี้เรามาดู ผมจะติดตั้งไฟ Daylight Daytime อีกทีหนึ่งครับผมสำหรับวันนี้ก็ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับผม โอเคครับผม บ๊ายบาย
โปรเจคเตอร์นะครับอันนี้ก็อยู่กับพ่อค้าอีกครั้งนึงครับกับคลิปรีวิวสินค้านะครับผมคันนี้เป็น Mitsubishi แอล สองร้อย Strada นะครับผมลูกค้าสั่งสำเร็จยกโคมเลยนะครับเป็นโปรเจคเตอร์ Hella นะครับผม วี สอง นะครับเลนบูวงแหวน เอส เอ็ม ดี สีขาวนะครับตัวนี้มันจะสวยแค่ไหนสว่างแค่ไหนเราไปดูในคลิปกันเลยครับ
On your computer, there's more to me than people know. Some days I'm broke, some days I'm rich, some days I'm nice, some days I can be a bitch. Some days I'm strong, some days I quit. I don't let it show, but I've been through some shit. I can swear, I can joke, I say what's on my mind if I drink.
โอเคครับผมก่อนที่เราจะเข้าเรื่องกันนะครับพ่อค้าจะย้ำตรงนี้นิดนึงนะครับร้านพ่อค้าอยู่ชลบุรีอำเภอศรีราชานะครับอยู่บริเวณถนนเส้นศรีราชาหนองค้อนะครับผมเดี๋ยวพ่อค้าขึ้นแผนที่ไว้ให้ดูเลยครับ โอเคครับผมตามนี้ถ้าใครดูไม่ทันนะครับให้ย้อนคลิปกลับไปนะครับแล้วก็กดหยุดคลิปไว้แคปหน้าจอเก็บไว้ได้เลยนะครับเวลาที่เราจะเดินทางมาจะได้สะดวกนะครับผม